ฮัลโหล 1330 โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตอน สิทธิให้ไม่ใช่แค่ป่วย วันนี้ครอบครัวพี่สมใจกำลังจะไปโรงพยาบาล พี่ชูตะโกนถามพี่สมใจว่า ป่วยเป็นอะไรถึงไปหาหมอกันทั้งบ้าน พี่สมใจหัวเราะบอกกับพี่ชูว่า ไม่ป่วยก็ไปโรงพยาบาลได้ พี่ชูสงสัยว่า แล้วไปกันทำไม การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทได้ เช่น สุขภาพแม่และเด็ก บริการฝากครรภ์ ดูแลหลังคลอด วางแผนครอบครัว วัคซีนภูมิคุ้มกันโรค และประเมินสุขภาพ พร้อมทั้งแนะนำให้คำปรึกษา เด็กแรกเกิดอายุต่ำกว่า 5 ปี จะได้รับวัคซีนภูมิคุ้มกันโรค เฝ้าระวังภาวะขาดสารอาหาร ดูแลสุขภาพในช่องปาก ให้คำปรึกษาด้านพัฒนาการของเด็ก เด็กที่มีอายุ 6-12 ปี จะได้รับวัคซีนภูมิคุ้มกันโรค ดูแลสุขภาพในช่องปาก เฝ้าระวังภาวะขาดสารอาหารและการเจริญเติบโต ให้คำปรึกษาเรื่องสุขบัญญัติ 10 ประการ และความรู้เรื่องเพศศึกษา วัยทำงาน คัดกรองภาวะความดันโลหิตสูง คัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก วางแผนครอบครัว และให้คำแนะนำเรื่องสุขศึกษา ผู้สูงอายุ คัดกรองภาวะความดันโลหิตสูง ภาวะโรคเบาหวาน วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล และให้คำแนะนำเรื่องสุขศึกษา ประชาชนกลุ่มเสี่ยง ได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล เฝ้าระวังภาวะความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน แนะนำให้คำปรึกษาเพื่อปรับพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้อง เพื่อคนไทยเจ็บป่วยน้อยลงและมีสุขภาพที่แข็งแรง หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.โทร 1330